มื้อนี้ก็พาแม่บ้าน ไปลงตลาด ตลาดนี้เป็นตลาดอเมริกาตลาดใหญ่พี่น้องก็สิขายหลายอย่างผลไม้เนี่ยมื้อนี้เพิ่นไปซื้อหมากไม้หลายอย่างหลายชนิดเนาะมาไว้กิน ส่วนบักนาวนี่ราคาแพงแพงพี่น้องบักนาวนี่นะหน่วยละแปดสิบแปดเซนแพงเด้บักนาวบ้านข่อยพุ่นนะเบิ่งเพิ่นก็เก็บเอาบักนาวบ่แม่นเป็นสิบหน่วยพู้นซื้อบักนาวหั้นนะบักบัดละเพิ่นก็บ่เบิ่งได้ว่าราคาตอนนั้นน่ะนะอืมบัดนี้เพิ่นก็มาสิมาซื้ออันน่ะหมากสตรอเบอรี่เนาะหมากสตรอเบอรี่นี่แซ่บแซ่บเด้ส้มหวานเออเพิ่นบ่เอากับเดียวเด้เอาสองกับพู้นแหละอืมเพิ่นซื้อหั้นนะมาฮอดเรือนแล้วเพิ่นก็ล้างแล้วเพิ่นก็กินแซ่บตัวพี่น้องกรอบดีมักอันนั้นหมากบลูเบอร์รี่นี่ผู้ใดเคยกินบ่แม่บ้านข่อยเพิ่นมักเด้เรดเบอร์รี่บ่บลูเบอร์รี่บ่นี่นะเพิ่นจะมักซื้อมามาเฮ็ดน้ำปั่นให้กินอืมแล้วก็มันก็บ่ได้แพงดอกพี่น้องแต่ว่ามันมันก็แซ่บดีเด้เพิ่นสิพากันลงตลาดตลอดดอกพี่น้องอาทิตย์หนึ่งก็ไปหลายเทื่อลงตลาดนะไปเมื่อวานนี้ก็ไปตลาดเอเชียอืมออกตลาดเอเชียแล้วก็ลงตลาดอเมริกาซื้อหมากแอปเปิลแอปเปิลเนี่ยมาไว้กินพี่น้องอืมซื้อหลายอย่างพอไว้มื้อนั้นฮะเพราะเป็นผักแน่แล้วก็อาหารการกินหลายอย่างนะเป็นน้ำแน่เป็นกระดาษแน่สินะเพิ่นจะซื้อไปมาไว้กินพี่น้องอันนี้เป็นหมากพริกหวานพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นสิไปเฮ็ดเฝอว่าซั่นอิหยังก็ซื้อหมากแตงหมากแตงนี่ขาดเฮือนบ่ได้พี่น้องเออซื้อมาไว้ตำก็แซ่บดีนั่นหมากแอปเปิลพี่น้องนี่แอปเปิลกะลาพี่น้องซื้อมันงามงามหมากแอปเปิลนี่นะข้อยมักแบบนี้เลยกรอบดีหมากแอปเปิลตัวนี้นะอันนี้หมากแอปเปิลเขาเอิ้นไปหยังก็ก็ลืมชื่อมาละแอปเปิลหยังละอันนี้นะแต่มันก็แซ่บอยู่คือกันแต่เมียข้อยมักแบบนี้แต่ว่าข้อยมักตัวกรอบๆเนี่ยมาซื้อผักกะหล่ำกะหล่ำแหน่ซื้อหลายอย่างนะซื้อมาส่วนหลายอะนะกับมันบ่เบิดดอกพี่น้องส่วนหลายเพิ่นก็สิเอาลงตลาดอันกระตาแหละกินบ่เบิดมื้อหน้าก็ไปซื้อมาใหม่อีกแล้วล่ะอันนี้บักเลนงามงามพี่น้องบักเขือบักเขือเทศนะงามตัว สะออนบักแตงพี่น้อง เออ บักแตงนั่นหลายขนาดมื้อนั้นนะไปเจอเขาหาก็เอามาใหม่ บักแตงนะก็บ่ฮู้ว่ามีแต่หน่วยงามๆบ่แม่นถูกๆได้ หน่วยหนึ่งหั่นบ่แม่นเจ็ดสิบเก้าเซนต์ต่อหน่วยบ่นี่เบิ่งบักกล้วย เพิ่นก็สิมาเลือกเอาบักกล้วย บักกล้วยนี่ก็ขาดเฮือนบ่ได้เด้บักกล้วยนี่นะ เป็นอาหารประจำบ้านเลยบักกล้วยนี่อยู่เฮือนข้อยนะ เพราะว่าผู้ใดก็กินทั้งลูกทั้งแม่อืมก็เลาะซื้อเฟรนช์ฟรายพี่น้อง เฟรนช์ฟรายยี่ห้อนี้หั้นนะ เออ มักหลายนี่แซ่บ เป็นอาหารลูกนะเพราะว่ามีลูกสองคน คนหนึ่งเป็นอาหารลาว คนหนึ่งเป็นอาหารอเมริกา ส่วนผู้ใหญ่นะโอ้กินแต่อาหารอเมริกานะ ส่วนผู้น้อยกินอาหารลาวเลาะซื้ออาหารมาไว้กินพี่น้องบ่มีหยังดอกเป็นธรรมดาของคนอยู่นี่อาทิตย์หนึ่งสองเทื่อสามเทื่อลงตลาดนะประมาณนี้แหละบางเทื่อนี่นะไปทุกมื้อเลยลงตลาดนะอืมตัวน้อยบางเทื่อมื้อนั้นไปลงตลาดเอเชียเนาะโอ้ยสิไปซื้อบักฮุงหน่วยเดียวดอกว่าซั่นค่อยบ่ไปดอกว่าซั่นจะไปสาวเจ้าจะลงรถไปซื้อซะว่าซั่นบาดเพิ่นไปแล้วพี่น้องเพิ่นก็ไปเอากระตาแม่นบ่มื้อนั้นน่ะเอากระตานะก็บอกเพิ่นนะเอาอยู่เอาล้ออยู่เอาเพิ่นบ่เอาเพิ่นไปเอากระตาบัดเอากระตาแล้วบัดนี้เออเฮ้อบักฮุงนั่นมันบ่ได้เด้เพิ่นน่ะนะเพิ่นไปเก็บเอาตั้งแต่อาหารการกินนั่นแหละจนล้นกระตาเออ แกออกไปมื้อนั้นเว้าแล้วเป็นตาหัวตัวข่อยนะมาฮอดรถเอาบักฮุงเจ้าอยู่ไสนะโอ้บ่ได้ซื้อแล้วบักฮุงบ่งามเมื่อว่าอีกอืมบ่ได้ซ้ำบักฮุงนะก็เลยได้แต่แนวอื่นมากิน ส่วนมื้อนี้เป็นลงตลาดซื้ออาหารการกินอยู่อาหารเมอาหารอเมริกาพี่น้อง เต็มล้อใหญ่ๆนี่สวดไปเลยล่ะเนี่ย หลายอย่างอืมก็เบิดไปหลายเติบอยู่คันสิไล่เงินบ้านเฮาก็แพงเติบอยู่พี่น้อง นี่เป็นอันไล่เงินอยู่พี่เนาะมันก็ประมาณสองร้อยปลายเบิดสองร้อยปลายนั่นนะเต็มล้อ
เบิดนี้สองร้อยสี่สิบทุกคน คือว่าหั่นแหละ ยังย้ำคำเก่าสองทิศลงตลาดเทื่อหนึ่งทุกคนเอ้ย ได้มาแล้วก็เอาให้คุ้มตลาดอยู่ไกลบ้านบ้านอยู่ไกลตลาด
เมื่อวานนี้ก็ร้อยปลาย
อืม เมื่อวานนี้แม่นฮ้านเอเชียมื้อนี้แม่นฮ้านอันน่ะอเมริกา เพราะว่าของกินลูกส่วนหลายอยู่นี่เด้เออ อยู่ฮ้านอันเอเชียนั่นก็มีแต่ มีมีแต่มีแต่อั่นลูกชิ้นมื้อนั่นแหละ เออ
น้อยๆเดียวก็เบิดร้อยปลาย
yeah แต่ว่าอันนี้ฮ้านอเมริกานี่ขนมนมเนยชิปน้ำจูดพุ่นหมากไม้ไข่เอาให้ครบได้มาละ ซื้อไปแบบเดียวก็กินอันนั้นนั่นเด้เล็กน้อยกะติ ต้องได้ซื้อไปหลายๆแบบให้เขาขนมก็ได้ โอ้บ่ซื้อก็บ่ได้กินเนาะ จัดไปพ่อใหญ่บ้านพามผาง ไป สู้ๆบ่ซื้อเพิ่นก็บ่ได้กินขอไผก็บ่ได้เด้ทุกคนนะพ่อแม่หันกินข้าวกับไข่กับปลากับหยังก็ได้แต่ลูกหันติกินแต่แนวเก่าเขาก็จมมื้อนี้ลูกหลาข่อยแม่ทอดสิหลอดให้ฮะสิหลอด again ว่าซั่นเด้ <laughs> แม่ทอดสิหลอดให้สิหลอด again มันว่าแล้วก็จมอยากมันได้หั้นนะมันลาวก็บ่กินเพิ่นสิกิน potato ไปจบบาทนี้มื้อนี้นะเบิดเท่านี้แหละทุกคนป๊าดโถเต็มล้อเลย เต็มท้ายรถทุกคนสองทิศเทื่อหนึ่งเด้อนี่เด้ออันบ่แม่นเห็นคลิปลงตลาดแล้วบ่แม่นว่าสิอั่นลงตลอดเด้อทุกคนสองทิศบางเทื่อก็ได้พอตลาดอยู่ไกลบ้านสองทิศก็ต้องได้เอาเทื่อเต็มเต็มรถจังซี่แหละอ๋อจบคลิปเท่านี้เด้อทุกคนขอบใจที่เบิ่งบ๊ายบายเด้อพ่อบ้าน